สวัสดีค่ะเพื่อนชาวโซเชียลทั้งหลายค่ะวันนี้นะคะก็กลับมา ในคลิปใหม่คลิปนี้นะคะ วันนี้หลังจากที่เคยอัพคลิปเกี่ยวกับการล้างหน้าไปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ทำให้การล้างหน้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แล้วก็จะบอกว่าการล้างหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้าเราล้างหน้าดีนะคะก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งผิวเราเนี่ยก็จะดีแล้วก็สิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ที่ผิวนะคะ ก็จะหายไปทำให้ไม่เกิดสิว แล้วก็สิ่งอุดตันในร่างกายนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำเป็นตัวนี้สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ นี่ เดี๋ยวนะ ยี่ห้อ Rayshi นะคะ Rayshi Purify Gentle Facial Wash Gel นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเจลล้างหน้านะคะ ที่มีส่วนผสมของเห็ดทั้ง 6 ชนิดนะคะ เยอะมากๆ แล้วก็ที่ชอบที่สุดคือมีส่วนผสมของน้ำผึ้งมานูก้านะคะ ซึ่งน้ำผึ้งมานูก้าเนี่ยช่วยทำให้ผิวเราเนี่ย ชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ใสสามารถทำความสะอาดผิวเนี่ยได้ดีทีเดียวเลย ตัวนี้นะคะเขาเคลมมาว่ามันจะช่วยทำให้ปัญหาสิวทั้ง 4 ประการ ปัญหาผิวทั้ง 4 ประการเนี่ย ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ คือจะช่วยควบคุมความมันส่วนเกิน สลายความมันและสิ่งอุดตันนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือช่วยลดแบคทีเรียสะสมนะคะสำหรับใครที่ หน้าชอบเป็นสิวแล้วเป็นสิวง่ายอย่างเงี้ยเพราะว่ามีแบคทีเรียอยู่บนหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยด้วย แล้วก็ช่วยเรื่องการคืนความชุ่มชื่นให้ผิวนะคะสำหรับใครที่ต้องออกไปเจอมลภาวะนะ ก็จะรู้ว่าแบบหน้ามันจะรู้สึกเหี่ยวแล้วก็เหนื่อยนะคะ แล้วก็อย่างที่ 4 เลยก็คือเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ เพราะว่า 90% ของทุกคนที่ใช้มาเนี่ย รู้สึกว่าผิวไม่ระคายเคืองแล้วก็รู้สึกชอบมากๆเลย ก็ตัวนี้นะคะอาจจะเห็นว่ามันเป็นหลอดเท่านี้ นี่ใช้ไปเท่านี้ละ เห็นไหม ก็อันนี้นะคะเราจะมาลองให้ดู เดี๋ยววันนี้จะลองล้างให้ดูด้วย กลิ่นของเขานะคะจะเป็นกลิ่นน้ำผึ้งเพียวๆเลย คือแบบเหมือนเอาน้ำผึ้งมาล้างหน้าเลยนะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยชอบมากเลย ก็เดี๋ยวจะมาลองเทสเนื้อให้ดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวนะ ว่าเนื้อเจลเขาเป็นยังไงนะ นี่เนื้อเจลเขาจะเป็นแบบนี้ คือเป็นเจลกลิ่นน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็หอม ใช้ไม่ต้องเยอะ แล้วก็อันนี้นะคะจะมีฟองไม่เยอะนะคะ โดยที่ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าแบบเป็นโฟมล้างหน้าหรือเป็นเจลล้างหน้าที่ดีนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีฟองเยอะ เพราะว่า มันจะทำให้มัน ฟองเนี่ยมันจะตกค้างในใบหน้าเรานะ ก็เป็นอย่างเนื้ออย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเช็ดให้ดูแล้วเดี๋ยวจะวันนี้จะมาล้างหน้าให้ดูด้วยว่าแบบ มันใช้ดีจริงไหมใช้แล้วหน้าชุ่มชื่นไหมอะไรอย่างนี้สำหรับคนที่แบบผิวแพ้ง่ายนะ อันนี้แนะนำเลย เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบผิวแพ้ง่ายมากๆ แล้วตัวนี้เนี่ยชอบตรงที่หน้าไม่แห้งนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนหน้าแห้งนะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปลองล้างหน้าให้ดูดีกว่า เดี๋ยวไปทำหน้าให้เปียกก่อน รอดูเลย หน้าเปียกแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็มาลองกันเลยนะคะ ใช้โฟมล้างหน้าแค่นิดเดียวนะคะ นี่ แค่นี้พอค่ะ แล้วก็ เอาเลย ถูให้เกิดฟองบนหน้านะคะ
This song is dedicated to the world's biggest fan club, DF. My girls.
ค่อยๆนวดวนนะคะ แล้วก็ นวดตามแบบรูขุมขนของหน้า มันจะเห็นว่าตอนแรกมันมีแบบบลัชออนมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีรองพื้นมีแป้งนะคะ ใครรู้สึกแบบว่า มันน้อยไปอะไรอย่างงี้ก็เอาอีก จริงๆคืออยากไปล้างให้ดูในห้องน้ำแต่ว่าตอนนี้ห้องน้ำสกปรกและเต็มไปด้วย ของนะคะก็เลย เอาตรงนี้ก็ได้ กลิ่นหอมมากเลย ชอบกลิ่นน้ำผึ้งมาก แอบไปจุ่มน้ำมานิดนึง แล้วเราก็ล้างเลยนะคะ นี่ตาม รูขุมขนอย่างที่บอก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นยังไงผลลัพธ์จะเป็นยังไง แล้วก็ผิวจะชุ่มชื่นเหมือนเดิมไหม กลับมาแล้วหลังจากที่แอบไปล้างหน้าเอาน้ำสะอาดล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับตัว Rayshi เนี่ย อันนี้ ใครที่เป็นผิวแพ้ง่ายหรือว่าคนที่เป็นสิวง่าย แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าล้างออกมาแล้วหน้าไม่แห้งไม่ตึงเลยเนี่ย คือหน้ายังชุ่มชื่นอยู่แล้วก็ สะอาดมากแล้วก็มีกลิ่นหอมมากนะคะทำให้หน้ารู้สึกผ่อนคลายเนี่ย คือส่วนที่ดีมากๆแล้วก็ชอบมากๆเลย อันนี้ราคาแค่ 299 บาทนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาโฟมล้างหน้าดีๆอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะใช้ของอะไรดีหรือว่า อยากรู้สึกว่าหน้าสะอาดผ่อนคลายไม่มีสารอันตรายนะ แนะนำเลยเป็นตัวนี้นะคะ Rayshi Purify Gentle Facial Wash Gel <laughs> ใช้ดีจริงๆ เพราะว่าหน้าสะอาดมากแล้วก็หอมใสนะคะ ใครที่หาอยู่เนี่ยแนะนำเลย เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างนะคะ นี่ แล้วก็ลองไปติดต่อสอบถามกันดูได้นะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ตืดๆ